หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ID เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush ไทยแลนด์กลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ID ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ channel Artornative นั่นเองนะ นี่คือเกม onepiece bountyrush สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Shanks นะ แล้วก็สารภาพเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมยืม ID น้องอันมานะครับผม NP Sad Boy นะ แต่ว่าผมจะลืมอัดช่วงเปิดนะ <laughs> ลืมนะแต่ผมคืน ID น้องไปแล้วนะครับ ก็รบกวน ID น้องเขามาหลายคลิปอยู่นะนะคลิปนี้ก็เนื่องจากมีคนขอมาบอกว่าพี่ขอ Shanks ตึงๆหน่อยนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ Shanks แต่ไม่ได้บอกว่า Shanks ไหนนะ ก็เลยเล่น Shanks ฟ้าแม่งเลยนะครับผมเพราะ Shanks EX ตัวใหม่เนี่ยคนเล่นเยอะแล้วนะ ก็เลยมาเล่นคลิปนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าจะเปิดคลิปแบบนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะแล้วไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเล่น Shanks นะคือผมไปเล่นมาผมโคตรชอบเลยนะสำหรับตัวนี้นะผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยๆก่อนใจเย็นนะก็แน่นอนครับผมเล่นสไตล์แบบเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยฮะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มีศัตรูมานะครับเมื่อกี้ผมลืมดู map เลยฮะโอเคถ้าอย่างนั้นก็สะบัดกิฟฟอนไปโอ๊ตแต่โดนไปก่อนนะใจเย็นกระโดดปาดอ้าวเรียบร้อยครับผมเนี่ยผมจะคำนวณนะครับผมว่า Shanks มันจะกระโดดปาดนะครับผมนะแล้วก็ Shanks ของ ID น้องอันค่อนข้าง full นะครับผมเพราะว่าใช้โลกใหม่นะครับเก็บไปอีกหนึ่งฮะ เล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอฮะตอนนี้เราเก็บ stack ได้2ทีนะครับผมสำหรับ Shanks นี้ต้องเก็บ stack โดยการฆ่านะครับผมก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะฮะ โอเค ต้องคิวเยอะๆนะครับเป็นตัวที่เน้นสายบวกนะครับแล้วก็เน้นแถว2ได้นะสะบัดกิฟฟอนไปนะเรียบร้อยนะไม่ตายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกัปตันคิดนะมันถึกอยู่อะปุ๊บถอยมาก่อนนะปุ๊บหลบออกมาโอ้โหยังโดนอีกนะครับเนี่ย ตอนนี้เราเสียธงนะเสียธงกลางไปนะ โอเคปังเรียบร้อยครับผมเก็บเท่าไหร่เดี๋ยว2ตัวนะเป็นไงฮะบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผมจังหวะบวก แน่จะเคาน์เตอร์พอดีเมื่อกี้เสียดายนะครับผมถอยมาก่อน ลูฟี่ก็รับมือยากนิดนึงนะถ้าโดนไปก็ตุยอยู่ฮะโอเคโอ้มีเนื้อนะครับผมคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเล่น Shanks อย่างจุใจแน่นอน อะไร คาคูอย่างนั้นเหรอ คาคูอ่ะเราว่านี่โอ้ยโดนไปเบาครับเบาครับคาคูทำอะไรผมไม่ได้หรอกโอ้มันดอทได้เหรอ โหดจัง โอเคมาดิ เดี๋ยวผมรอสะบัดกิฟฟอนก่อนนะสะบัดกิฟฟอนหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม40,000นะคุณจะยึดธงมันโหกดโกดเลยฮะกดโกดเลยฮะ <laughs> ผมฆ่าเขาเยอะนะครับผมคนนี้นะฆ่าเขาเยอะอยู่ หนีไปไหนโอเด้งหนีไปไหน กระโดดหลบโอ้โหโดน10,000นี่ขนาดหลบเนี่ย โอเครีบยึดก่อนนะกับตะกี้ก็ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยโลมากดเคาน์เตอร์ไปอ้าวรอบุกแหมรอบุกฆ่าก่อนนะครับโอ้ยโดน ถอยมาก่อน Shanks ตัวนี้อ่ะ Shanks ตัวนี้อ่ะตัวเดี๋ยวคนนี้ผมฆ่าเขาเยอะมากนะครับผมคนนี้ไอ้ Shanks ตัวเนี้ย <laughs> เบอร์6เนี่ย นะครับผมมันน่าจะโกรธอยู่นะ ลูฟี่เหรอลูฟี่เหรออ้าว Shanks ทำไรไม่ตีสวนเรียบร้อยครับผมตายอีกหนึ่งรอบฮะ สะบัดกิฟฟอนไปเปี้ยงไม่ตายครับผม นี่ไง นี่เป็นไง skill สวนไปนะครับผมอ้าวตายแล้วเหรอโอเคอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนลูฟี่นะครับผมแหมตุยเสร็จแล้วกำลังมันเลยฮะโอ้โหแหมเหมือนจะแพ้นะครับผมตาแรกนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นวาก่อนน่าจะแพ้นะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ผมบอกมันเล่นสนุกเลยครับผมนะผมไปเล่นมาสนุกจริง เปี้ยงเรียบร้อยอ่ะโอ้โหแพ้ไปนะครับผมสำหรับตานี้เดี๋ยวเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่าคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับผมนะโอเคชนะไปไอ้แพ้ไปนะครับผมชนะทุยนะครับผม ไม่มี MVP แน่นอน
その先には必ず友が夢叶うその。
โอเคครับเราอยู่ในด่านบาลาเทียนะครับผมนะสำหรับ Shanks หมัดฟ้านะครับตัวนี้แนวทางการเล่นคือผมบอกเลยว่าถ้าจริงนะผมว่ายุคนี้นะผมว่าคนบ้าบวกเยอะมันเล่นมันออกจะเล่นง่ายนะครับ <laughs> มันออกจะเล่นง่ายสไตล์แบบแถว2ได้อยู่อะไรประมาณเนี้ยฮะ โอ้โดน อุ้ยโดนไปดิจังหวะนี้ใจเย็นไม่รีบบุกฮะอาคานี่เราพอสู้ได้อยู่นะอาคาเราพอสู้ได้อยู่นะครับถ้าเล่นดีๆอู้โรเจอร์มา โอ้ยมันเยอะจังวะ อ้าวสะบัดตาย <laughs> โรเจอร์ ไฟท่วมเหรอจ๊ะ นี่ไงเรียบร้อยครับผม20,000 ศอกอะ โดนไปครับเพราะเขาดอนไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะโอเคมารีบยึดกัน ไม่รีบปังเรียบร้อยโอ้โหแม่ธงหายนะพอยึดเสร็จธงหายนะ โอเคฝั่งนู้นมี Shanks นะครับผมต้องระวังนะ แต่ Shanks ผมไม่ค่อยกลัวอะไรผมมีเคาน์เตอร์นะคือถ้ามีท่าเคาน์เตอร์สวนเขาได้อยู่นะ โอเคกันตรงนี้ก่อนใครมาวะอาคาอีกแล้วเหรอเซเฟอร์เข้าหน่อยไปเซเฟอร์น่าจะไหวอยู่นะครับผมนะคำนวณก่อนเนี่ยฮะไหวน่าจะไหวอยู่ฮะ โอเคเดี๋ยวกันนะ ผมดูก่อนว่าธงไหนจะเสียนะครับผมอยากฆ่าคามากเลยคือแบบมันไส้อะแบบมันไส้มากโอเคมาดูตรงนี้กันนะ ยังไงสะบัดกิฟฟอนตายไหมนี่ไงเรียบร้อยโอ้แม่เจอ Shanks นะครับผมไม่ใช่เจอเรลลี่นะโอเคเรลลี่มันดอสแต่ผมยังฆ่าได้ก็ยังโอเคอยู่ นี่สะบัดนี่โอ้โหแรงว่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยจะตายนะครับผมจะตายใจเย็น เคาน์เตอร์พลาดไปแล้วนะ หนีลงมาก่อน <laughs> จะตายกว่าเลือดเหลือ 2,500 เดี๋ยวสักครู่แล้วบอกว่า พยายามจะเล่นให้ตึงนะครับผมตัวนี้นะเผื่อน้องได้ดูเป็นแนวทางนะครับผมก็คือ step ผมเดี๋ยวหลายคนก็บ่นอีกอะผมบอกว่าเล่นแถว2 <laughs> เน้นเป็นสไตล์แบบว่ารอปาดทีหลังนะครับผมนี่ไงเห็นว่าเรียบร้อยผม 30,000 นะโดนไปเลยนะสีแดงคือตุยแน่นอนนะครับผม โอโรบิวะ โอโรบิมาดิทำไรนี่ สวัสดีกิฟฟอนอ้าวโดนนี่ครับอย่างนี้เรียบร้อยครับผมแม่แต่ว่ามันเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะครับผม เคาน์เตอร์ไม่สำเร็จโอเคเป็นการเคาน์เตอร์แบบหลอกๆอะ โอเคยังฆ่าได้ยังไม่ตายเลยเนี่ยตอนนี้โอ้โหเล่นช่ำมากนะ เนี่ยครับเล่น step แบบว่าเน้นหลอยเน้นไล่ไปก่อนนะครับผม อึบหลบในไงโอ้โหตายแม่งเฮ้ยพูดปุ๊บตายปั๊บเลย <laughs> พูดปุ๊บตายปั๊บเลยน้องชายแม่นิดเดียวอะโอเคไม่ทันนะครับผมนะ10 กว่าวิขออภัยครับโบอาตัวนี้ใครอยากดูไหม ถ้าอยากดูคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมนะแต่ว่าผมรอเวล100นะ ปัง นี่แน่โอเคนะครับน่าจบชนะไปนะครับผมโอเคฆ่าได้ด้วย โอเคครับชนะไปสำหรับแชงคูสนะครับผมนี่ผมเล่นแชงคูสนะ MVP เป็นของ แม่ของโรเจอร์ว่ะ โอเคครับมาตาต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นให้จุใจเลยนะครับสำหรับ Shanks นะครับผมหลายคนน่าจะชอบตัวนี้นะอยากรู้ว่าเล่นสไตล์ไหนดีนะครับโอเคมาบาลาติเออีกครั้งนะโอเคยึดไปก่อนนะจริงๆเนี่ยจริงๆผมสามารถปาดโรเจอร์ก่อนได้นะแหม ถ้าปาดโรเจอร์ก่อนนี่มันโดนมันตายนะครับผมคือ skill สะบัดกิฟฟอนเนี่ยมันแรงมากนะนี่ยั่วยั่ว ยั่วเลยยั่วเลย <laughs> เฮ้ย bug มัน bug มัน bug นั่นไงเรียบร้อยครับผมตายฮะแหมโดนไปแล้วฮะ เนี่ยครับผมค่าเคาน์เตอร์เขามันเป็นตำนานมันเป็นตำนานจริงๆนะ <laughs> โอเคขอบใจมากเพื่อนใครมาก็เจ้าซูก้ามาจากไหนเนี่ยนี่อุ้ย โดนอะไรวะ โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ยยังงงอยู่เคาน์เตอร์ได้ไหมเอ้าเคาน์เตอร์ bug เอ้า อะไรวะงงไปดิงงไปดิโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาหนึ่งเน็ตหรือเปล่าหรืออะไรมันงงๆนิดนึงอะ สะบัดกิฟฟอนไปปังเอาเนี่ย เอ้า ไม่โดน เป็นอะไรวะ เนี่ยมันมีบั๊กนะครับผมมันไม่โดนผมงงเป็นมันไม่โดนวะ แม่มันต้องฆ่าได้แล้วจริงป่าวะ สะบัดกิฟฟอนอีกทีไหม อ้าวโดนแล้วอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยโรเจอร์ <laughs> โรเจอร์มันล้นมันล้นมันล้นมันติดบูนะครับผมเดี๋ยวผมบวกกับมันก่อนนะใจเย็นไม่รู้ตายป่ะนะ อะไรทำไมฮะกัปตันเอาเล่นแง่กัปตันได้พอดีโอ้โหกัปตันแม่งเอ้ยนรกจริงๆอะกระโดดลงไปที่แล้วก็เคาน์เตอร์ตายเรียบร้อยครับผม50,000ไปดิ ต้องอย่างงี้สำหรับ Shanks นะมีเคาน์เตอร์มันต้องใช้ให้คุ้มอะโอเคเพื่อนยึดตรงนั้นก่อน ไม่เขาดอเมื่อกี้เขาดอป่ะเมื่อกี้เขาดอ 50,000 50,000เฮ้ย Shanks มา กระโดดป่ามาเพื่อนอ้าวเฮ้ยสวยละคำนวณพลาด แล้วอ้าวดอทเฉยตะโถ แม่จะจังหวะนี้คำนวณพลาดนะครับผม กะพลาดโทจิ กระโดดดอทปุ๊บอ้าวปัดโถเอ้ยแม่โดน2ทีโอ้โหแม่หัวแบะเลย เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นแม่เล่นพลาดนิดนึงนะขอใหม่นะครับผมเหลือ20วินะมา แม่เมื่อกี้เล่นพลาดนิดนึง ผมอยากฆ่า Shanks โชว์สาวมากนะโอเคชูกาเหรอชูกา มาเลยเพื่อนนั่นไงโดนไปหน่อยนะ ใคร Shanks งั้นก็สะบัดกิฟฟอนอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมหนีไม่รอดหรอกแกโอ้โหกลายเป็นตุ๊กตา เฉย ฮาคิระดับนี้เป็นตุ๊กตาได้ไงวะโอเคครับจบไปนะสำหรับแมตช์นี้เดี๋ยวไปพบแมตช์สุดท้ายเลยนะครับผมนะผมว่าคุณจะชอบคลิปนี้ครับไปชมแมตช์สุดท้ายกันนะ MVP เป็นของโรเจอร์เช่นเคย ก็สำหรับใครที่อยากตัดปกเครดิตนะครับผมสามารถกดไปลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับเพจ Rod Words นะครับผมเป็นน้องที่รู้จักกันนี่แหละนะครับผมตัดปกได้ค่อนข้างดีนะครับผมตามเนื้องานได้เลยทีเดียวนะครับผมลองไปตัดกันดูนะโอเคมาตามสุดท้ายกันนะครับผมนะเรียบร้อยหรือเปล่าเคาน์เตอร์โอ้โหว้าวนะครับผมโอเค เดี๋ยวกันนะโอ้โหเปิดไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหโดนอาคายอีกไอ้นี่จะตายไหมเนี่ย <laughs> จะตายไหมเนี่ยโอเคนะครับหลายคนอยากดู Shanks นะโอ้โหตายเลยนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมมาแก้มือหน่อยนะครับผมเปิดโปรนิดนึงนะบอกเลยว่าตึงๆเลยนะสะบัดกิฟฟอนไปนี่โดนไปก่อนนะโอเค ใจเย็นอุ้ยโดนอีก ตีไงเอาดี โอเค แรงเหรอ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 โอ้โหอย่าแย่งกันดิ <laughs> แย่งกันทำไม อะไรโรเจอร์มี skill ว่าโรเจอร์โอ้โหแม่ผมไม่ได้ฆ่าเลย what the fuck เฮ้ยโอเคครับผมรีบยืนกันละ จบไปนะครับผมบอกว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วพบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม.